มามาพี่น้องไปดาจิพาอยู่พากิน นี่กินไอ้นี่นี่ แต่ก่อนเรียกอะไรนะปลาริวกิวแมนบออืม ก็จะกินกับไอ้นี่นี่ข้าวเหนียวห่อนๆนี่พี่น้องทะเบิ้งทะเบิ้งทะเบิ้ง ฉีกเลยฉีกเลย หลายบ่พี่น้องหลายบ่ เพียเห็นบ่กินบ่พี่น้องเพีย โอ้ย สเลว เพีย กินบ่ นี่ อยู่กับปาริดาได้บ่นี่เลี้ยงซ้ำนี่ละนี่ เงียบเป็นหลับขยับเป็นกิน กินไปทั่วได้พี่น้อง ร้องท้องทั้งวัน อืม ที่อันแถวบ้านเขาเอิ้นว่าอัน หาแนวดีดปากอะปากบ่ได้หยุดบ่ได้เซาพี่น้องหาแนวนั้นแนวนี้มายัดใส่ปากอยู่เรื่อยเนี่ยนิสัยบ่ดีมา กินกินพี่น้อง เอาตัวรอดไปเป็นมือเป็นมือนี่เนาะ ปาด คำใหญ่โพดบ่พี่น้อง ซีฟู้ดได้นี่ปลาได้นี่ ปลาโท แซ่บแซ่บพี่น้อง หอม หอมก็ปลาย่างไง อืม เดี๋ยวปลาจะเอามาทำอาหารเด้อ หอมคือปลาย่างเอามาทำน้ำพริกเนาะ อือหือ ไม่คิดว่ามันจะแซ่บปะนี่เลย คำใหญ่ๆนะพี่น้อง เนี่ย ปาโท คิดได้ยังไงเนี่ย อืม อืม แซ่บแซ่บเลย อืม ดูเป็นพิธีพี่น้อง ข้าวเหนียวนี่ยังห่อนๆอยู่นุ่มๆเนี่ย เขาหนึ่งขายข้างบ้าน ขอบคุณหลายๆที่มาเยี่ยมชมด้วยพี่น้อง ไปลองกินได้ไหมมันอิ่มเป็นมือหมดเลยเนี่ยขั้นกินเบิดถุงนี่ไหมมัน อะไรนะเทนรสบาร์บีคิว แซ่บแซ่บขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเจอกันคลิปหน้าจ้า Just <laughs> like a snack. Fish made from fish. Mm-hmm. Mm-hmm. Barbecue. Mm. Thanks so much, my friends, and for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye. Bye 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 bye.